กราบสวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกับบทวิเคราะห์บอลกับทีมงาน Duballclub กันเป็นประจำกันอีกครั้งนะครับและสำหรับบทวิเคราะห์บอลประจำวันจันทร์ที่ สิบ ตุลาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับศึกฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีระหว่างฟิออเรนติน่าพบกับลาซิโอที่สนามอาเตมิโอฟังกี้ในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าตามเวลาในประเทศไทย สำหรับสถิติการพบกันมา หก นัดหลังฟิออเรนติน่าชนะหนึ่งลาซิโอชนะห้า สำหรับด้านสภาพความพร้อมก่อนเกมด้านเจ้าบ้านฟิออเรนติน่าทีมอันดับ สิบเอ็ด ของกุนซือวินเซนโซ อิตาเลียโนผลงาน ห้า นัดหลังสุดชนะ สอง แพ้ สาม ส่วนเกมล่าสุดในลีกบุกชนะฮาร์ดไป สาม ประตูต่อศูนย์มาสภาพทีมเกมนี้หมดสิทธิ์ใช้งานริคาโด ซัตติลกับโดโดที่ยังคงบาดเจ็บกันอยู่เช่นเดิมขณะที่แผนการเล่นคาดเตรียมจัดมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยผู้รักษาประตูเป็นเปียโตเทอรักเซียโนลงเฝ้าแนวรับสี่ใช้โรเลนโซเวนนูติ นิโคล่ามิแลนโควิด อีกอร์ชูริโอกับคริสเตียโนบิลากี้ลงทำหน้าที่สามมิดฟิลด์วางจาโคโมโบนาเวนตูล่าโซเฟียนอัมราบัตและอัลเฟรดดันแคนคอยประสานงานร่วมกันในแดนกลางและให้สามกองหน้าโจนาธานอิโคเน่ลูก้าโยวิชและคริสเตียนคูอาเม่เป็นสามสารแดนหน้าล่าตะข่าย ส่วนความพร้อมทีมเยือนลาซิโอทีมอันดับห้าของกุนซือมาริซิโอซารีผลงาน ห้า เกมหลังสุดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ส่วนเกมล่าสุดในลีกบวกเสมอสตวมกลับไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์มาสภาพทีมเกมนี้หมดสิทธิ์ใช้งานนิโคโลคาเซล่าที่ยังบาดเจ็บอยู่เพียงรายเดียวขณะที่การจัดทัพคาดเตรียมมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยผู้รักษาประตูเป็นอีวานโพเวเดลลงเฝ้าแนวรับสี่ใช้มานูเอลลาซารีแพทริกอเลซิโอโรมันโยลีกับอดัมมารูซิสลงทำหน้าที่สามมิดฟิลด์วางเซอร์เก้มิลินโควิชซาวิดมาร์กอสอันโตนิโอและมาเทียสเวซิโนคอยประสานงานร่วมกันในแดนกลางและให้สามกองหน้าเฟลิเป้อันเดสันชิโร่อิมโมบิเลกับมัตเตียซาคายิเป็นสามประสานแดนหน้าล่าสกอร์ สำหรับทัศนะก่อนเกมคู่นี้สำหรับเจ้าบ้านฟิออเรนติน่ากับฟอร์มผลงานที่ยังขาดความสม่ำเสมอ ห้า นัดหลังรวมทุกรายการชนะแค่ สอง นัดขณะที่ทีมเยือนลาซิโอยังทำผลงานได้ดีเกมในลีกชนะมาติดต่อกัน สาม นัดติดอย่างไรก็ตามเกมนี้เมื่อเทียบศักยภาพทีมแล้วค่อนข้างสูสีเลยทีเดียวแต่ทว่าด้วยฟอร์มผลงานของลาซิโอที่มีความสม่ำเสมอมากกว่าอีกทั้งเกมรุกก็เฉียบคมเกมรับเองก็เหนียวแน่นประกอบกับสถิติที่เจอกันมาระยะหลังก็เป็นลาซิโอที่กินขาดฉะนั้นเกมนี้มั่นใจอินซีฟ้าขาวลาซิโอจะบุกมาเฉือนเอาชนะได้อย่างแน่นอน ผลสกอร์ที่คาดไว้ลาซิโอชนะ สองประตูต่อหนึ่ง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็ถ้าผิดพลาดหรือตกหล่นไปต้องขออภัยทุกท่านมาด้วยอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆได้ตลอดเวลานะครับ